ไม่ต้องชะลอแล้วดูครับพี่น้องครับระยะเบรกระยะคิดไม่มี5-6 คันครับพี่น้อง นะครับ ก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ อยากเคลมเขาบ้างไหม
ไม่เอา
ไม่เอานะครับตอนนี้ครูเต่านะครับอยู่บนถนนกระประพฤกษ์ราชพฤกษ์นะครับมุ่งหน้าไปสู่สนาม นะครับ คือ นะครับอันนี้ก็เป็นกรณีศึกษานะครับสำหรับบรรดามือใหม่นะครับเขาเรียกว่าระยะคิดไม่มีนะครับ ระยะคิดไม่มีระยะเบรกก็ไม่ได้แน่นอนนะครับ นะ ระยะคิดก็คือนะครับเวลาเราขับรถเนี่ยนะครับ อย่าไปจี้ตูดเขา นะครับคิดไว้ก่อนเสมอว่าสมมติว่าคันหน้าถ้ามันหยุดกระทันหันเนี่ย เราสามารถจะหยุด เบรกอยู่ไหมนะครับแต่คนส่วนมากไม่ค่อยตระหนักนะครับ แต่รู้สึกตัวอีกทีก็เรียบร้อยนะครับไปจิ้มตูดเขาส่วนระยะเบรกนะครับอย่างที่ครูเต่าเคยสอนระยะคิดเป็นเรื่องของสตินะครับ เป็นเรื่องของทฤษฎีเป็นเรื่องของสตินะครับ ส่วนระยะเบรกก็เป็นเรื่องของการปฏิบัตินะครับเป็นเรื่องของขีดสมรรถภาพของเบรกในแต่ละรุ่นนะครับ ในแต่รถแต่ละคันนะครับ ABS ดิสเบรกดัมเบรกแตกต่างกันอย่างไรนะครับเป็นสิ่งที่ควรเราจะต้อง ศึกษา นะครับ ความเร็วที่100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับนะระยะเบรกก็ต้อง มีประมาณ80 เมตรนั่นคือในหลักของทฤษฎีนะครับ ส่วนวิธีปฏิบัตินะครับในภาคปฏิบัติจริงๆนะครับ รถในแต่ละรุ่นนะครับระยะเบรกก็จะแตกต่างกันไปทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่หรือไม่อยู่ขึ้นอยู่กับปัจจัยนะครับการตัดสินใจนะครับ การใช้เบรกนะครับ วิธีการเหยียบนะครับของแต่ละบุคคล น้องกุลอยากจะใช้ ABS บ้างไหมครับ
ไม่
นะครับน้องกุลก็ไม่อยากจะใช้ ABS นะครับ ขับรถมากี่อาทิตย์แล้วครับ
2 อาทิตย์ค่ะ
สิ่งที่คิดว่าแย่ที่สุดสำหรับบรรดา มือใหม่บนท้องถนนคือเรื่องอะไรคุณ
การขอเข้าแล้วก็เวลารถติดอะค่ะ
นะครับการให้ช่องทางนะครับ
ไม่มีใครให้ทางหนูเลย ทั้งที่รถหนูก็คันใหญ่นะ
นะครับ
คือเปิดไฟนานมากก็ยังไม่มีใครให้เลยค่ะ
เพราะนั้นก่อนที่เราอยากจะได้จากคนอื่นนะครับ เราต้องก็รู้จักให้เขาก่อนนะครับความมีน้ำใจในการใช้รถใช้ถนนนะครับเป็นสิ่งจำเป็นนะครับสำหรับสังคมไทยนะครับ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ ไปไม่ได้ก็อย่าฝืนนะครับ ความมีน้ำใจก็ต้องเกิดจากวินัยจราจรก็หมายความว่าทุกคนต้องเคารพกฎนะครับ ต้องรู้หลัก นะครับหลักในการ เดินรถนะครับ แต่ส่วนมากนะครับคนนะครับจะใช้อารมณ์และความรู้สึก นะครับขับไปตามนั้นนะครับไม่ค่อยยึดเรื่องเหตุเรื่องผลไม่ค่อยยึดเรื่องกฎจราจรทำให้ปัญหาต่างๆเกิดขึ้น นะครับการให้สัญญาณไฟนะครับ เส้นทึบเส้นปะนะครับ มุ่งหน้าไปที่พุทธมณฑลสาย2เนี่ยสนามเก่าครูเต่านะครับ ตึกขาวนะครับตอนนี้ก็ถมไปแล้วนะครับเฉพาะค่าถมดินก็5 ล้านกว่า5 ล้าน 9นะครับ อ้าวฝากเตือนถึงบรรดามือใหม่หน่อยคุณเอ้ย
อ๋อ
พูดกันเลยครับ
พูดเลยอ๋อก็ เวลาจะสตาร์ทรถหรืออะไรเงี้ยค่ะต้องดูดีว่า รถอยู่ที่เกียร์ว่างแล้วหรือยังอะค่ะ แล้วก็เวลาขับก็มีสติเยอะๆพยายามมองข้างหน้าหรือแบบมองกระจกให้ได้เยอะที่สุดอะค่ะ อย่าขับเร็วถ้าไม่มั่นใจ
นะครับ
ค่ะ
น้องกุลนะครับน้องกุลนี่ก็เป็นหนึ่งในศิษย์เอกครูเต่านะครับสอบครั้งเดียวก็ผ่านเลยนะครับขับได้ทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะครับก็ทำงาน ขับรถกระบะวีโก้4ประตูไปทำงานทุกวันนะครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับคลิปนี้ก็นะครับเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับเป็นสิ่งจำเป็นนะครับที่สังคมต้อง กำลังต้องการนะครับตอนนี้นะครับทุกคนก็ต้องให้ความร่วมมือกันนิดนึงจะทำอะไรก็ช่างให้นึกถึง นะครับส่วนรวมไว้เป็นหลักนะครับ อย่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะครับ พฤติกรรมในการขับและสังคมจะน่าอยู่นะครับ จากงานวิจัยเขาก็บอกแล้วว่านะครับสาเหตุที่รถติดนะครับ ในกรุงเทพนะครับเกิดจากพฤติกรรมของผู้ใช้รถนะครับฝ่าฝืนกฎจราจร นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ